สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ วันนี้ลูกค้านะครับ MITSUBISHI XPANDER ได้เข้ามาอัปเกรดนะครับ เป็น projector แอล อี ดี ตัดหมอกนะครับ เป็น Bi Fog Lamp นะครับ บี แปด นะครับ Daylight สาม step นะครับ เดี๋ยวรับดูแสงหน้าตัวรถกันเลยครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถนะครับ Daylight ติดนะครับผม ไฟฉุกเฉินครับ เป็นไฟเลี้ยวตามนะครับผม ปิดไฟฉุกเฉินครับ เปิดตัดหมอกครับ ตัดหมอกนะครับ เป็น บี แปด นะครับ Bi Fog Lamp นะครับ projector แอล อี ดี ตัดหมอกนะครับ เป็นขนาด สามจุดศูนย์ นิ้วเต็มนะครับดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ สูง projector ตัดหมอกก็ยกตามด้วยนะครับ แสงผ่านฟิล์มตัวกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนได้ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขา ขอบคุณครับ